อร่อยมากอ่ะ
ถูกต้องค่ะนี่กินเจเทศกาลก็เริ่มกันแล้วนะคะปีนี้เนี่ยวันที่3ถึง11ตุลาคมเรายังมีอาหารเจมานำเสนอคุณแล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนี่ชิมกันไปแล้วอร่อย
เยอะมากมาร่วมสุขภาพดีกินง่ายได้บุญกับพวกเรานะคะเทศกาลเจปีนี้หลายคนบอกว่าบางทีแบบตั้งใจอยากจะทานเจ
มีความสุข ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะไปหาอาหารเจอะไรที่ไหนดีที่มีเมนูเยอะๆ แล้วก็ create หน่อยนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
นี่จ้ะนี่
ต้องอร่อยต้องอร่อย
แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวเต้าหู้
จ้ะ นี่ อร่อยมากนี่อร่อยมากดู
อร่อยทุกอย่าง
คั่วกิ้งเจ
นั่น
ต้มเค็มหมี่กึ่ง ฟองเต้าหู้ฮ่องกงสามรส
อ่า ฮะ
เห็ดสมุนไพรนี่ก็อร่อยสุดยอด
เห็นมากิ นเจไม่จืดชืดนะกินเจมีความสุขอูร่อย
ถ ก
ก่อนที่จะไปไอคอนสยามนะคะพาไปร้านนี้ก่อนนะคะร้านข้าวทิพย์แอนด์เฮลท์ฟู้ดนั่นเองมีอาหารทุกประเภทเลยค่ะเจมังอาหารเพื่อสุขภาพเอาง่ายๆเดินเข้าไปรู้สึก
ค่ะ
healthy เลย
อ่า
อยู่แถวปิ่นเกล้าค่ะ
ไปค่ะ
นะคะของเราก็คือจะเปลี่ยนทุกวันนะคะก็จะไม่ซ้ำแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นช่วงวันพระเนี่ยค่ะเราก็จะมีเมนูเสริมที่เป็นข้าวแกงอีกประมาณสัก20กว่าอย่างนะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นช่วงเจเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเมนูข้าวแกงตลอดทั้งวันเราอยากจะทำ เป็นอาหารเจมังสวิรัติให้คนเนี่ยได้รับประทานแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ช่วยเหลือสัตว์ไปด้วยค่ะ
The Rice and Healthy Food ข้าวทิพย์ and Health Food นั่นเองนะคะร้านนี้มีทั้งอาหารมังอาหารเจรวมไปถึงอาหารเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวส้มตำยำลาดหรือว่าอาหารว่างอาหารทานเล่นนะคะเครื่องดื่มสมุนไพรก็มีเปิดมาปีนี้10 ปีละ
โอ้
ร้านอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะคะตรงข้ามกับโลตัสปิ่นเกล้าค่ะ แนะนำเลยคุณไปเนี่ยคุณต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนข้าวแกงของเขาเนี่ยมีให้เลือกกว่า10 อย่างเลยค่ะ
นี่ไง
และถ้าเป็นวันพระนะคะจะมีเมนูเยอะเป็นพิเศษด้วยอุ้ยน่ากินอะก๋วยเตี๋ยวหลอดอะ
กินทุกอย่าง
จริง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำตกคอหมูย่างรสชาติแซ่บจัดจ้านนะคะ
เนาะ น่ากินทุกอย่าง
กิน
ผัดพริกแกงไก่กรอบนะคะเมนูทานเพลินสำหรับคนชอบทานเจยังมีพวกก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคือเขามีหมดเลยอะทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะก๋วยจับน้ำข้นข้าวมันไก่ห้อยจ้อเจนะคะเผือกทอดอาม่าและยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆนะคะพวกน้ำสมุนไพรอย่างหล่อฮังก้วยนะคะกระเจี๊ยบพุทราจีนมะตูมใบบัวบกนะคะรวมไปถึงขนมของฝากและวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเจด้วยร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มหยุดเดือนละ2 ครั้งค่ะ
ฮัลโหลเจอ่ะ
มาร้านนี้ดีกว่าค่ะ เป็นร้านมังสวิรัติคุณเชิญนะคะ ซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องของบุฟเฟ่ที่เป็นอาหารมังสวิรัติซึ่งจะมีให้เลือกถึง 40 เมนู ร้านเขาจัดเป็นแบบ
บุฟเฟ
บุฟเฟ่อาหาร่เจเต็มๆเลยไปดูกันเลยค่ะ
คุณเชิญเนี่ยเป็นร้านมังสวิรัติโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ขายอาหารมังสวิรัติที่เป็นแบบสุขภาพค่ะ นอกจากจะไม่มีเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยวิธีการปรุงของเราเนี่ยก็ยังเน้นเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำมันน้อย รสชาติธรรมชาติ ไม่หวานไม่เค็ม คือตอนแรกก็ขายเป็น à la carte ธรรมดานะคะ ช่วงหลังมาเราก็เริ่มคิดที่จะทำบุฟเฟ่ต์เพราะว่าเราก็อยากอุ้ยผักนู่นก็น่าทานผักนี้ก็น่าทานก็เลยจับมารวมกัน มันก็เลยเป็น บุฟเฟ่ต์
ตำนานร้านแรกที่เดียวในไทย
จริง
เปิดมานานถึง 30 ปีค่ะคุณย่า
เปิดมานานมาก
ว้าว
เริ่มต้นมาจากร้านเล็กๆริมถนนรถไฟเชียงใหม่ ก่อนจะมาเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่มังสวิรัติที่งามวงวานค่ะ ส่วนชื่อร้านก็มาจากคำขึ้นต้นชื่อจริงของเจ้าของร้านนะคะ เมนูบุฟเฟ่ที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายถึง 40 เมนู ในราคาแค่ 249 บาท ตักแบบไม่อั้นได้เลยค่ะ ตักได้ตั้งแต่ของทานเล่นสลัดผัก มีน้ำสลัดให้เลือก 3 แบบ
น่ากินมาก
มีน้ำพริกผักต้ม มีไข่ มีเต้าหู้ เมนูเนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆวันนะคะ
มันคลุกกระเทียม
มีข้าวซอย มีขนมจีนน้ำยาค่ะ
เนี่ย
นี่
เมนูของร้านที่มีประจำเลยนะคะ รวมถึงขนมหวานเครื่องดื่ม มีทั้งน้ำสมุนไพรต้ม น้ำผักสดปั่น น้ำหมักผลไม้สด ใครที่เป็นสายมังนะคะ หรือทานเจ ร้านนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจ ทางร้านนะคะจะทำเป็นบุฟเฟ่เจตลอดช่วงเทศกาล
เนี่ยดูดิ
คือจริงๆร้านอะตอนแรกเป็นมังกับเจอะมันก็จะแบบมี
อยากไปกินอ่ะ
ใคร
แก๊ปคล้ายๆ
มีความ
ใช่
กัน
ต่างนิดนึงแต่มี
ใช่ใช่
แต่พอเทศกาลเจปุ๊บอะค่ะ
อุ้ย ขนมหวาน
เขาจะปรับเมนูเป็นเจทั้งหมดนะคะ
เป็นเจหมดเลย
มีเส้นหมี่เป็นเส้นหมี่ก้องมะละเจด้วยนะ มียำมะเขือยาวสะดุ้งด้วยค่ะ
สะดุ้ง
ถ้าใครนะคะอยากทานเมนูนอกเหนือจากที่ร้านมีเนี่ย
เฮ้ย
ยังสามารถสั่งได้นะคะ มีให้สั่งมีให้เลือกอีกหลากหลายเมนู ร้านอยู่ซอยทิมแลนด์งามวงวานนะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ครัวน่ะปิด 5 โมงครึ่งนะคะ หยุดทุกวันที่ 16 ของเดือน อีกสาขาอยู่ที่เอกมัยค่ะ แต่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเมนูอาหารจานเดียวเท่านั้น
ทีนี้อาหารเจที่แบบถ้าเป็นข้าวคลุกกะปิอ่ะที่เราชอบกินแต่อันนี้เป็นเจนะ
กะปิต้องเป็น
ข้าวผัด
กะปิเจคือยัง
เจยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ไงเนาะ
กะปิต้องมาจากกุ้ง
ข้าวผัดเขียวหวาน
เคยเออ
สปาเกตตี้ขี้เมาทุกอย่างเป็นเจหมดแต่อยู่ที่ราชบุรีนะคะร้านนี้ร้านเวจจี้เชฟค่ะ
อาหารทั่วไป แล้วก็รสชาติก็เหมือนอาหารทั่วไปค่ะ ก็คืออยากให้แบบฉีกภาพลักษณ์แบบเจเก่าๆ เป็นภาพลักษณ์ของเจแบบแนวใหม่เข้ามาค่ะ เป็นเจฟิวชั่นซึ่งตอนนี้อาหารเจก็สามารถทำได้เหมือนกับอาหารเนื้อสัตว์ทั่วๆไปค่ะ
ร้านนี้ก็เปิดมานานแล้ว 12 ปีแล้วนะคะโดยคุณนิดเจ้าของร้านเนี่ยมีความตั้งใจคือจะทานเจตลอดชีวิตแกก็เลยเปิดร้านอาหารเจเลยโดยอาหารเจทางร้านนี้เป็นอาหารเจยุคใหม่แนวฟิวชั่นค่ะที่ไม่มันไม่จืดลบภาพความจำอาหารเจแบบเดิมๆไปได้เลยนะข้าวคลุกกะปิค่ะใช้เต้าหู้แทนไข่ให้รสชาติกลมกล่อมแบบดั้งเดิมส่วนหมูหวานมันต้องมีหมูหวานใช่ไหมทำจากถั่วเหลืองก็เป็นกะปิเจข้าวผัดเขียวหวานนะ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
ข้าวผัดเขียวหวาน
โอ้ยอันนี้ก็
น่ากินอ่ะ
ก็จะมีความเผ็ดนัวหอมมันไร้เนื้อสัตว์แต่อร่อยเกินคาด
ไม่เอาดีกว่ากินข้าวผัดเขียวหวานดีกว่าวันนี้
เปลี่ยนละเปลี่ยน
เปลี่ยน
น
ละเปลี่ยนละเปลี่ย
ใจเหรอ
ี่
นใจละ
เปลี่ยนใจแม่มันเห็นแล้วมันก็อยากไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อจะเปลี่ยนใจต่อ
ไม่เอาละ
สปาเกตตี้ขี้เมาปลากรอบ
กินอันนี้ดีกว่า
กินสปาเกตตี้ขี้เมาดีกว่า
ดีกว่า
เส้นเหนียวนุ่มเผ็ดร้อนกำลังดีผัดหมี่ฮ่องกง
อ๋อกินผัดหมี่ฮ่องกงดีกว่า
ผัดหมี่ฮ่องกงผักเยอะแน่นมากที่สำคัญคือไม่มันหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะสร้างสรรค์จากข้าวสาลีและถั่วเหลือง
โอ้ยกินหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วดีกว่า
เดี๋ยวขอเคลียร์กับลูกค้านิดนึงตกลงคุณลูกค้าจะกินอะไรฮะ
ลูกค้าควรสั่งทุกอย่าง
สั่งทุกอย่างมาเลย
สัมผัสและรสชาติก็บอกเหมือนหมูแท้ๆเลยอันนี้
อ่ะอันนี้เอานี้
ปอเปียะทอดฮ่องเต้อันนี้ละดีข้างนอกมันจะกรอบกรอบ
อุ้ยกินอันนี้ดีกว่า
อันนี้น่ากินอ่ะ
นอกนุ่มในอัดแน่นด้วยผักสดและโปรตีนจากพืชมันกรอบจากแป้งข้างนอกแต่ข้างในมันจะกรอบผักร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะใกล้กับโรงพยาบาลราชบุรีนะคะเปิดทุกวัน
สาหร่าย
10 โมงถึง 2 ทุ่ม
ปีนี้ไอคอนสยามนะครับได้นำอัญเชิญเจ้าแม่กวนอิมปางพันกรนะครับปางพิเศษซึ่งไม่ค่อยพบเห็นที่ไหน นะครับซึ่งมาอัญเชิญมาบนพญาเต่ามังกรซึ่งปกปักรักษาทะเลคาบ7คาบสมุทรนะครับ
ค่ะ
ปางพันกรเนี่ยจะทำหน้าที่ปกปักรักษาผู้ที่มีจิตศรัทธามาเคารพนับถือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งเมตตาบารมีอำนาจบารมีต่างๆเราจำลองมาจาก เกาะภูโทซานวัดไผ่ม่วง
ที่
ที่ประเทศจีนครับ
นี่คือส่วนหนึ่งในงานใครอยากจะไปกราบเจ้าแม่กวนอิมพันกรนะคะไปได้ที่งานไอคอน
เจลิเชียส
Jelicious เจต่อใจนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอยู่กับเราก็คือคุณบัญชาฉันทดิลกค่ะกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
คุณบัญชา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณบั
ะ
สวัสดีครับ
ญชาได้กรุณาเล่าให้เราฟังและสำหรับเรื่องของเจ้าแม่กวนอิมพันกร
ค่ะ งานนี้อิ่มบุญอิ่มเจ4ภาคสุขภาพดีกินง่ายได้บุญคอนเซปต์งานกินเจในปีนี้ค่ะ
ปีนี้เนี่ยจะเน้นที่วัตถุดิบ นะครับวัตถุดิบที่ไม่มันนะครับไม่เลี่ยนไม่ใส่น้ำมันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาปรุงอาหารเหมือนกับอาหารที่เป็นอาหารฟิวชั่นปกติ
สุขภาพด้วย
ค่ะ
สุขภาพด้วยนะครับในช่วง
ค่ะ
10 วันที่จัดงานเนี่ยที่ไอคอนสยามเนี่ยนะครับจะมีอาหารหลากหลายมากมายทั้งอาหารคาวอาหารหวานผลไม้เครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
จากร้านค้าดังๆในไอคอนสยามแล้วก็เมืองสุขสยาม
ค่ะ มาร่วม
มา
ค่ะ
กันในงานนี้
ร่วมกัน
ค่ะ
ในงานนี้นะครับ
ค่ะมีอะไรบ้างลองดูตัว
เพราะฉะนั้น มาดูเลยดีกว่า
อร่อยแทบจะทุกอย่างเลย
อันนี้คัดสรรมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับเราไปเจอในงานเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อร่อยมาก ค่ะ
11เนี่ยจะเจออาหารเจ หลากหลายชนิดมากมายหลากหลายเมนูนะครับเป็นพันๆเมนูซึ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้ง 10 วัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมาทุกวันก็จะแตกต่าง อันนี้ข้าวอบเผือกก็จะมีเห็ดหอมมีแปะกล้วย
แปะก๊วยเก๋ากี้ใช่ไหมคะ
นะครับ เกากี้อันนี้เป็นฝีมือในการอบนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ย
นุ่ม
เผือก
เขาก็จะไปผัดน้ำมันนะเดี๋ยวนี้ก็จะ
ค่ะ
ไม่
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็จะไป
เนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะมันมี
สังเกตเลยว่าข้าวเขาจะ
รสชาติ
แห้ง
แห้งๆ
นะ
แล้วมีรสชาติอยู่ในนี้แล้ว
นุ่มๆ
อันนี้น่าสนใจมากคืออะไร
ทำให้ เป็ด
เป็ด
เป็ดพะโล้
พะโล้
พะโล้
เจคุณผู้
ขอ
เจ
ชม
ชิมเป็ดหน่อย
อุ้ยตายแล้ว
นะเป็ดพะโล้เจ
เขามีน้ำราดด้วยนะน้ำจิ้มด้วย
ย่าเป็นคนกินเจทุก
ครับ
แล้วเหมือนเสีย
ปี
อันนี้กับอันนี้ต้อง
ด้วย
หนังเหลือง
ทานด้วยกันคะน้าฮ่องกงเป่าฮื้อซึ่งทำจากเห็ดออรินจิ
เป่าฮื้อ
นะครับ
แล้วรสชาติอ่ะคืออร่อยมาก
นี่ แต่เป็ดพะโล้ทำไมถึงมีกลิ่นเป็ดพะโล้ด้วยอ่ะแปลกจัง
เขาทำเก่ง
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันสามารถจะใส่กลิ่นใส่อะไรต่างๆลงไปใน
เนาะ
หอมเลยอ่ะ
อาหารได้
นะคะแต่ทีนี้ที่บูมทานไปเยอะ
ครับ
มีเหรอคะ
แล้ว
นี่
มี
อันนี้ต้องมีเป็นแบบ basic standard ของ
มีซั่ว ใช่ต้องคืออาหารเจเนี่ยปกติก็จะเป็นเมนูซ้ำกันไปแต่ว่าทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะรังสรรค์วัตถุดิบ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพให้มากขึ้นมาไปเรื่อยๆทุกปี
เส้นดูไม่มันเลยค่ะ
เนี่ย
ดูนุ่มนุ่ม
อร่อยมากมุมขอบอกได้ไหมว่ามุมหยุดกินไม่ได้เลยอะคือแบบ
เข้าใจ
จับฉ่ายนี้ก็เป็นเมนูหลักเหมือนกันแต่ว่าเลือกสรรวัตถุดิบที่สดใหม่สะอาด
อร่อยจริง
นั่น
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปี
เขียวหวานหน่อยแม่
อันนี้งงมาก
เขียวหวานยอดมะพร้าว
โอ้ยพี่ดาวอยากกินเขียวหวาน
เต้าหู้
น่ากิน
เขียวหวานยอดมะพร้าวเต้าหู้
เหมือน
นี่
ก็คือเหมือนเขียวหวานแซ่บๆของ
นะครับ
เรา
เรานี่แหละ
ครับ
ก็ใส่เต้าหู้นิ่มๆลงไป
โอ้ ย
ครับ
อุ้ยแต่เขียวหวานก็ไม่มันกะทินะคะเธอ
เขียว
ไม่
ดู
ทานกับ
หวาน
มันอร่อยมาก
ขนมจีนหมัก
ดีมาก
โอ้โหทำ
ถัดจากเขียวหวานคืออะไรคะ
ต้องทานกับขนมจีนหมัก นะฮะ
นี่
อันนี้เป็นเรียกว่ามีกึ่งไผ่หยก
อร่อยมาก
หืม
มีกึ่งไผ่หยกอันนี้คือต้นไผ่นะฮะเล็กๆ
หมี่กึน
ไผ่
นี่เห็นไหมต้นไผ่
นี่ใช่
อืม
นะครับมีกึ่งไผ่หยกเขาจะไปตุ๋น
ไหมคะ
ก็คือ
กับ
อุ้ย
หน่อไม้
น้ำตาล
ไผ่แบบนี้หายากอ่ะ
นะครับน้ำตาลฮะไผ่หยก
ไผ่เล็ก
ไผ่เล็กๆเป็นเหมือนกับไผ่ลวก
อันนี้อร่อยมากเมนูนี้อร่อยแบบอร่อยว้าว
ฮะมีกึ่งก็มีเขาจะเอาเห็ดหอมไปเคี่ยวใน
อืม
อร่อยมาก
น้ำตาลที่คั่วเหมือนกับต้มเค็ม
ๆอันนี้แหละครับ
นะครับ อัน
อร่อย
บูมบอกว่าอร่อย
นี้เนี่ยน้ำเต้าเซียนหายากมาก
โอ้หายาก
น้ำเต้าเซียนนี่คือน้ำเต้าที่ถ้าเราดูไอ้
อันนี้ก็อร่อยมากทรง
บูริมเนี่ยเต้านี้เขาเรียกน้ำเต้าเซียน
หายากใช่
ก็เอาเมนูพวกธัญพืชนะครับเห็ดหอมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มาใส่
ค่ะ
โอ้ยอร่อยดู
แล้วก็ตุ๋นคลุกกับ
เป็นไง
น้ำบ๊วย
อร่อยมากอันนี้ใช่
เหมือนกับเราทานไอ้
เหมือนคล้ายๆกับต้ม
ตุ๋นน้ำบ๊วย
หมูสับบ๊วยอ่ะ
ผักกาด
บ๊วย
หมูสับต้ม
บ๊วย
เปรี้ยวๆ
จืดใช่อันนี้ก็โปรตีนเกษตรซึ่งปกติทั่วๆไป
ค่ะ
นะจะไม่มันนะครับแล้วก็จะไม่หวาน
ค่ะ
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 อันนี้คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
เป็นอาหารทางภาคใต้อันนี้ลาบ
ลาบ
ราด
นะครับลาบ
แล้ว
ด้าน
เจ
คุณอย่าลืมตรงนี้นะอร่อย
บนด้านบน
อ๋ออันนี้เห็ด
มาก
อันนี้อร่อยมาก
สวรรค์อ๋ออันนี้อร่อยมากจริงๆจากร้านดั้งเดิมโบราณเลย
อร่อยมากจริงๆแบบ
นะครับเอาขาเห็ดมาอบสมุนไพรก่อนแล้วก็มาคั่ว
ค่ะ อ๋อ
กรอบ
คั่ว
นะครับแล้วก็มาเครื่องมือนะครับใส่ไอ้หม้ออบไขมัน
อร่อยมาก
หวานๆแล้วยังกรอบอยู่เลย
อะหม้ออบ ครับ
และอันนี้เหมือนแบบผัดพริกขิงเลยค่ะฟองเต้าหู้
ผัดพริกขิงครับฟองเต้าหู้สามรสหมูกรอบจำแรง หมูกรอบนี่เหมือนเลยนะครับหมูสามชั้น
หมูกรอบอร่อยมากมีรสชาติ
หมูสามชั้น
แปลกมากทำเหมือน
ไม่จืด
นะครับอันนี้ก็คือลาบทอด
ลาบดีค่ะ
ขวัญใจคุณแม่
plant-based
ลาบอร่อยมาก
นะครับเหมือนอาหารเหนือที่เขาเรียกลาบเมืองเป็นก้อนๆ
ไหนขออนุญาตลองชิมว่ารสชาติเนี่ยมันจะ
นะครับ
น้อง
ลาบจริงหรือเปล่า
ลาบอร่อยมาก
ลาบก้อนทอดลาบก้อน
ครับ
ลาบอร่อยจริง
ทอด แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีพวกอาหารที่
ครับ
อืม
เป็นแบบ
อาหารทอดนะฮะ
เต้าหู้ทอด
ทอดลาบ
เห็ดอาหารทอดเต้าหู้ทอดเต้าหู้อันนี้เต้าหู้มงเป็นเต้าหู้ของไทยใหญ่โดยการเอาถั่วหมักครับข้าง
อร่อย ทานแล้วค่ะเมื่อกี้อร่อย อร่อย
กินยากกินแปลกๆอ่ะ
ในมันจะนุ่มๆนิ่ม
นุ่มๆเลยอ่ะ
อันนี้ดูแซ่บดูแบบ
ๆเศษปิ้งย่างก็คือโปรตีนนะฮะใส่พริกหม่าล่าผงหม่าล่า
หม่าล่า ผงหม่าล่า
อ่า
เดี๋ยวนะหม่าล่าก็มาถึงเทศกาลเจแล้วนะทุกคน
ได้อยู่
ครับ
หม่าล่ามา
ทำได้
เป็นกระแส
เทศกาลเจแล้ว
เต้าหู้เห็ดเข็มทองก็คือเห็ดเข็มทองเอามาโรยเหมือนกับใส่ขิงฮะ
อร่อยเหมือนอ่ะ แหว่งไปเพราะย่าอร่อย
และใส่ผงพริกปาปริก้านะ
นะครับ
สุด
อันนี้เป็นเส้นธัญพืชก็คือใช้มันใช้เส้นมันเส้นฟักทองนะครับอันนี้คือเครื่องดื่มนะครับก็มีชาเขียวนะครับชาเขียวชาไทยนะครับเป็นของลุงเงินอันนี้เป็นของภาคเหนือ
ไม่ใช่บุกด้วยนะคะเป็นมันใส่ลง
ใส่เฉา
ไม่ใส่นม
ไม่ใส่นมเป็น
แต่มีเฉากู
เอ๊ะแล้วขาวๆข้างล่างนี่คืออะไรคะเนี่ย
นมถั่ว นมถั่ว
นมถั่ว
นมถั่วกิน
นมถั่ว
นมถั่วข้างบนเฉาก๊วย
ได้
อ่ะขออนุญาตชิมชาเขียวแล้วกันเพราะว่าอิ่ม
ครับ
ดีเลยเพราะเราบางทีเราทานนมวัวไม่ได้อันนี้นม
ข้าวแล้วค่ะต้องการเครื่องดื่ม
ครับ
ถั่วของเจเหมาะ
นมถั่ว
เจไงเจไง
แพทจะเหมาะกับเจนะ
เจเจ
เอ
ครับนมถั่วนมอัล
เหมาะมาก
เนาะ
มอนด์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใช้ธัญพืชลูกชิ้นทำจาก
ลูกชิ้นที่ข้างหน้าก็น่าทานมากพี่ดา
เดี๋ยวนะ
ไส้ผักนี่ผ่าออกมาไม่ได้ผ่าออกมา
คุณย่าลองเปิดให้ดูหน่อย
ค่ะ
ข้างหน้าเป็น
อันนี้
ข้างในเป็น
ผัก
เดี๋ยวพาให้ดู
ไส้ผัก นะครับ
อันนี้ผ่าแล้ว
นี่นะคะ
ข้างนอกเป็นเห็ดบด
นี่นี่นี่ค่ะนี่นี่
เนี่ยค่ะจะมีผักในไส้ข้างใน
อันนี้ไงเจอแล้วผัก
นี่อันนี้เห็นชัดนี
อันนั้น่อ่ะ
อันนี้คุณผู้ชมดูอันนี้
แต่เนื้อสัมผัสอร่อยมากค่ะดึงกรอบแบบดีมากลูกชิ้น
เนี่ยค่ะคือผักอยู่ข้างในเอาเป็น
ถู
ครับ
เหมือนกับ
ก
ข้างนอกเห็ดบดอัด
คล้ายๆเป็นผัก
นะครับก็ใส่โปรตีนถั่ว
อร่อยค่ะอร่อย
แล้วก็
ผสมกัน
มาก
ผลไม้มงค
ผลไม้มงคลก็
ล
น่ารักเชียว
คือผลไม้ที่เราไหว้ในวันมงคลวันทานเจเนี่ยก็จะมีทั้งทำบุญทานอาหารเจได้บุญแล้วก็มีผลไม้หลายๆอย่างอาหารเจทุกๆวันเนี่ยเราจะรวบรวมร่วมกับผู้ประกอบการร้านค้าทั้งหมดเนี่ยนำอาหารเจ100 ถึง 200 กล่องเอาไปมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาล
ค่ะ
โอ้ยดีสาธุ
นะครับแล้วก็โรงเรียนต่างๆตลอดทุกวันเลยก็ได้ทั้งร่วมงานร่วมโปรโมชั่นและร่วมทำบุญกับ
ค่ะ ทำบุญ
ทำ
ไอคอนสยาม
ด้วย
ทาน
นะครับ
คือ
ดีม
ตลอด
ดี
ากๆค่ะ
ครับ
มากอันเนี้ยหลาย ๆ อย่างมาจาก
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะคุณจริงๆ
ใช่วัตถุดิบเขาวัตถุดิบดี
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารทั้งหมด
เลือกวัตถุดิบ
อยู่ในเมืองสุขสยาม
วันนี้ขอบคุณนะคะคุณบัญชากรรมการ
ขอบคุณนะค
ครับครับครั
ผู้จัดการโครงการ
ะ
ขอบคุณ
บขอบพระคุณ
ขอบคุณนะค
มากค่ะขอบคุณ
มากครับขอบพระคุณมาก
ะ
ค่ะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะ ไปงานนี้กันนะคะ กับงานไอคอนสยามเจลิเชียสนั่นเองเจต่อใจนะคะ ชั้น G ไอคอนสยามนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยดูรายการเราเสร็จปุ๊บ ไปเลยจนถึงวันที่ 11 ตุลาบูมไปแน่นอนบูมชอบอีนี่มากเลยอะน้ำเต้า
น้ำเต้าเต้า
ชอบทุกอย่าง
ที่แบบ
เต้าเซีย
อร่อยมาก
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับสิ่งดีๆอาจิวแป๊ะทงกินหน่อย
จิวแป๊ะ
อร่อยมากอะแบบ
ขอบคุณมาก